สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับแต่เว้นกำลังตกดิ่งงามๆครับผมพี่น้อง ทำไมห่วยราดมารายงานตัวแล้วนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา เบิง ชีวิตพญาคำปาน ยามมื้อแลงครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับผมพุ่นนะ ปล่อยบักสมหมายครับ แม่ครับเย่ครับนั่นกินเข่าอีกแล้วครับ เออ พูดนะ บักดำมันกำลังสิไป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 เลี้ยงมันครับผมไปต้อน พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่า ตอนนี้ ทั้งฝูงอ่ะที่ตอนก่อนฝนสีมาอีหยังไอ้ฝนสีมาเนาะแรงๆอยู่นั่น ตูแต่ละตูก็สิบ่อ้วน มันจะตูแบบบ่ทันได้อ้วนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบักสมหมายมันคือบักอีโตนนี่ครับผม แต่ว่าเจ้าของประเทศหยังบุนี่ นี่คำปั่นครับผมมื้อนี้ ไอ้ ไม่ยังตุ้มไม่ยังเต็มบักหลากอยู่นั่นบักหอยขั้นนี่
ปลา ขั้นนั้นเนาะ
<laughs> พี่น้องเพิ่นไปลักวานป่ามื้อนั้น บอกว่าให้รอให้รอครับผมบ่รอ <laughs> บอกให้รอกันเด้อรอกันเด้อบ่รอครับผม <laughs> เออ ไปไปยัง โอ้ เออที่ผมไปว่าท่านละเพิ่นไปวานผู้เดียวได้ปลาดุกกับปลาคอมาต้มนะครับ มึงเอาที่ละครับผม <laughs> บักหอยขั้นครับผม <laughs> เออนี่ชีวิตบรรยากาศปั่นครับ ยังมือแรงกันดีปล่อยควายออกไปกินข้าวเดี๋ยวผมจะพาไปติดตามว่า ควายเพิ่นตอนเนี้ยมันอ้วนส่ำใดครับผม ไป ดำมันก็มาเลี้ยงควายครับ เบิ่งหญ้าครับผม พ่อใหญ่คำปั่นนี่บ่ได้ใส่ใจปานใดนะครับ กับว่าสิเอาเข่าเอาหยังครับผมเอาเข่า เออเพิ่นสิปล่อยให้ควายกินตลอดเลยครับจนกว่าน้ำสิมา ต้องไปเลี้ยงไก่เลยครับดำๆไปเลี้ยงควายไป พาไปเลี้ยงสมหมายมา ไปพี่น้องไปเบิ่งความอ้วนของมันครับบักสมหมายครับผม เดี๋ยวก่อนจะพาเบิ่งควายครับ ผมจิบรรยายเลี้ยงหน้าพญาคำปันครับอันนี้เพิ่นบ่ได้ว่านนะครับ เนี่ยเพิ่นไถไว้แต่ฝนมาแรกๆตะกอนหมู่เพิ่นครับ ตะกอนเดือนเมษาเพิ่นครับผม พอฝนมานี่ หญ้ากับเขาขึ้น ปล่อยควายกินเลยครับผม เบิ่งเอาครับ นี่ เพิ่นว่าบ่หว่านเขาครับผมนี่ปล่อยควายกิน เบิดไปรอบนึงเลยเด้อนี่ เบิดไปรอบนึงแล้วครับนี่กำลังขึ้นมาใหม่ครับหญ้าก็สิหลายๆจังซี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ย่านขึ้นมาโลดว่าซั่น เดี๋ยวสิปล่อยบักสมหมายครับทีมงานกินให้เบิดเลยเพิ่นว่า แทบสิบ่มีต้นเขานะครับมองมึงสิบ่มีต้นเขาเลยครับ ที่ผมถ่ายไว้นี่ เดี๋ยวเดือนที่ฝนมา ถ้ามาเบิ่งว่าเขามันจะขึ้นบ่ครับเพิ่นปล่อยควายกินจังซี่พี่น้อง นี่มาเบิ่งผลงานใหม่มา เว้นก็สิตกดินแล้วครับ มาเบิ่งครับความ ความแบบถือฝนถือหญ้าครับผม นี่อันนี้สม อันนี้สมหวังครับแม่ของสมหมายแม่ของสมโศกเบิ่งเอาครับ เบิ่งว่าอิ่มซำใดครับผมหลังเต็มซำใดเบิ่งเอาครับ นี่ควายพญาคำปันครับแต่ละตัวครับผมนี่บักน้อยๆนี่มาใหม่ครับ โอ้มามาได้สองสามเดือนแล้วล่ะนี่มาที่หลังหมูครับอ้วนขึ้นแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับผมนี่ นี่ไอไอ บักเอาเอา บักตัวไหนมันจะหยอกผมครับนี่ บักตัวผู้ตัวนี้ครับ อ้วนขึ้นนี่สิซ้ำสมโชคแล้วครับผมนี่เบิ่งเอานี่นี่ อ้วนเป็นอ้วนเลยครับ นี่เบิ่งสมโชคก็ตันเป็นตันว่าเป็นหมูหน่อยครับผมนี่ พี่น้อง เบิ่งเอาอู้ นี่สมโชคครับ เบื้องหลังครับผม วังหันผมให้เบื้องแม่ พุ่นครับ สมหวังครับ แบบหลังนี่เต็มแล้วครับผมนี่ หลังเต็มเลยครับพี่น้องเบื้องเอา ควายพญาคำปั่นครับโอ้ย เบื้องสมโชคอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้กินอิ่มเป่งเลยครับ เอาแอะแอะอีใส่ละลูกโอ้ยเพิ่นอยากเล่นครับผม พี่น้อง นั่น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 เพิ่นจะเล่นกันครับ อ๋อ อันนี้อันนี้ตัวมามาที่หลังครับแม่ลูกคู่นี่ นี่ แม่ลูกคู่นี่ครับมาที่หลังครับผม ก็เริ่มอ้วนขึ้นแล้วแต่ว่าลูกอ้วนขึ้นแล้วครับ อันนี้ ลูกตัวนี้ เป็นของแม่นี่ครับ แม่นี่ครับผม <laughs> เขามาใกล้แท้ พ่อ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 บ่เอาบ่เอา <laughs> บ่ไว้ใจครับผมอีนี่มาใหม่ เดี๋ยวผมจะนำหาสมโชคครับ นี่ลูกเพิ่นครับผมลูกแม่นี่แหละ อันนั้นลูกของอีตัวที่ว่าเพิ่นว่าราคาเพิ่นที่ ขึ้นมาเป็นแสนครับพี่น้องเบิ่งมันอ้วนส่ำใดครับ ตันแล้วครับนี่นี่เบิ่งครับผมนี่ ตันแล้วครับ เบิ่งนี่เบิ่งแม่มันอ้วนขึ้นครับผม อุ้ยนี่ครับเบิ่งเอาครับนี่ควายบุญยคำปั่นครับ อ่ะเบิ่งแม่ลูกตัวนี้ก่อนครับ ที่ว่ามาตอนนั้นบ่ได้อ้วนครับผมแต่ตอนนี้เบิ่งเอาอู้ เต็มแล้วครับหลัง สะโพกก็กำลังขึ้นมา สีนี่เริ่มงามขึ้นแล้วครับ ใช่ล่ะ พระเอกอยู่ใส่พระเอก พี่น้องไป นำไปเบิ่งพระเอกครับ อันนี้น้องพระเอกครับผม สมโชค อันนี้ก็แม่พระเอกครับ ตันเป็นตันเลยครับนี่ก็ได้ตอนนี้อู้ สมหวังครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งควายพญาคำปั่นครับผมนี่ โอ้ บึกเลยครับผมอ้วนแบบ อ้วนกว่าหมูเลยนี่ ปาด อ้าวพ่อพ่อเดี๋ยวเบิ่งพระเอกครับผมพี่น้องมา พระเอกเขาอยู่ผุนครับ มาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่งความตันของบักสมหมายครับเดี๋ยวเอาหญ้าล่อเพิ่นก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะจัดการเอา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 สมหมายเอา กินไปกินไปเออ ถอยครับหามันเล่นเฮาเฮาถอยมาท่านครับผม <laughs> บ่ค่อยไว้ใจบันไดครับผม แต่ว่าสมหมายบ่ค่อยเป็นหยังดอกพี่น้องเบิ่งเอาครับข้างหลังมัน ข้างหลังมันนี่เบิ่งเอาครับโอ้ยบักสมหมายพี่น้องเบิ่งไง เบื้องหลังมันครับมันอ้วนบ่อ้วนครับผม เออพี่ เบื้องหลังครับ <laughs> วานบักอีตูนครับผมเบื้องเอาครับผม <laughs> พี่น้อง เห็นไหมครับผม วานบักอีตูนครับผม <laughs> บักสมหมายครับ <laughs> เออ เพียงใดครับผมควายพญาคำปั่นครับสุดยอดครับผม หลังในวานบักอีตูน คุณแม่เพิ่นก็ได้อยากเข้ากล้องอีกครับ นู่น เบิ่งแม่กับลูกครับอ้วนซ้ำกันบ่ครับผม แต่ว่าแม่ตัวใหญ่กว่าครับ ประเภทความอ้วนนี่อู้ สุดยอดครับ สมหมาย คือกินคักกินแน่เลย เพิ่งปล่อยออกมานะครับนี่ ตอนนั้นฝนตกมัน ไอ้ดินมันเปียกมันมีน้ำครับ เพิ่นก็สิบ่ปล่อยออกมาเพราะว่า คันควายออกมาพอน้ำพอเนี่ย มันสินอนครับผมมันสินอนแล้วก็มันก็สิเป็นบวกเป็นหยังมันสิทับเขาเพิ่นว่า ต้องแห้งๆจังซี่ครับ นี่นี่สมหมายนี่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  โอ้ยครับผมแน่แน่แน่โมเมนแนวแล้วครับผม กินไปกินมานี่วนหาคนนี่บางทีโมเมนแล้ว <laughs> อุ้ยตันเป็นตันครับ เออ ไม้ไอ้ไม้ ปีนาสิว่าสิไถนาเด้อไม้ พี่น้อง นี่แม่เพื่อน ซ่อนครับผม แม่เพื่อนนี่ผมบ่กล้าเข้าใกล้ครับเพราะว่าเขามันนี่แหลมเสียเหลือเกินครับผม ปิดเลยครับแนะนำมานี่เออพี่น้องเลย <laughs> เบิ่งเอาไหมครับเบิ่งให้เบิ่งไม่อีกที่หนึ่งครับว่าหลังเพื่อนนี่ ไปไอแบบบักอีตูนขึ้นกันครับเบิ่งเอาครับ ผมบ่กล้าไปถ่ายไก่พี่น้อง <laughs> ย่านมันนำครับผม เพราะว่าเขามันนี่แหลมครับ เอออุ้ย สุดยอดเลยครับสมหวังอ้วนเป็นอ้วนครับตัก เออ ไปแล้วครับสมหมาย นี่แม่ อันตัวมาไม่สองตัวมันบ่กล้าเข้าใกล้มันปานใดครับย่านครับผมแต่บักสมหมายนี่บ่เท่าใดครับ สมหมายนี่ กล้าเข้าใกล้อยู่ครับผม <laughs> เบิ่งด้วยล่ะ มันก็มึนอยู่เด้ครับเบิ่งหน้ามันเด้ล่ะ เบิ่งมันไปเฮ็ดหยังมาครับผม <laughs> สมหมาย <laughs> เออเออเออ เบิ่งหน้ามันดูล่ะ <laughs> พี่ กลุ่มนี้แหละกลุ่มผมบ่กล้าเข้าใกล้ครับผม ย่านพี่น้อง <laughs> เออเอา ที่พยายามย่างทายให้ใกล้ที่สุดครับโอ้เดี๋ยวซุ่มไปให้ก็ได้ครับผม นี่สมโศกกับเข้ากันครับมูได้นะครับนี่ในใน ในน้อยที่มาใหม่กับเข้ากันครับสมโศกได้ครับสองตัวนี้ กล้าทายด่วนครับ <laughs> แม่มันเบิ่งอีกแล้ว นี่อีเขากระทิ่งนี่เป็นแต่ญาติเลยนี่ อย่ามาอย่ามาเดี๋ยวแม่จิมาหา มันจิมาเล่นน้ำครับผมผมบอกบ่ให้มาครับผม คำมันเล่นมานี่แม่นมาน้ำนี่งานเขาเลยครับ <laughs> เอาติดตามครับผมนายหัวราชศิวะ ศรีแก้วพญาคำป่านครับผม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังกินเลยบ่ได้เฮ็ดแนวหยังเลยครับ เออปล่อยเพิ่นเฮ็ดไปกินไปผู้เดียวเพิ่น เมียเพิ่นนอนในบ้านครับมื้อนี้ เอาติดตามครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ครอบครัวบักสมหมายครับผม สวัสดีครับผมบรรยากาศเนี่ยมื้อแลงครับ นี่ เบิ่งเอาตัวนี้ครับ งามๆครับผม ไป